สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวนวดสปาที่รักทุกท่าน วันนี้ผมมีความยินดีที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้เริ่มทำการตลาดบนโซเชียลมีเดียนั่นหมายความว่าหนึ่งที่เราต้องมีก็คือเว็บไซต์ 2 ทำเพจ Facebook ทำ Instagram ทำ Line รวมทั้ง Line Official Account ที่สามารถจะเก็บลูกค้ารวบรวมในสิ่งที่เราเสนอออกไป ลูกค้ามาหาเราทุกๆวันเราสามารถที่จะเก็บ ลูกค้านั้นไว้บน LINE กลุ่มหรือ LINE Officials เอาไว้ทำโปรโมชั่นในการลดแลกแจกแถมนะครับในยุคนี้ผมเองเนี่ยโชคดีที่มีเพจ Facebook แต่ตอนหลังเนี่ยผมได้ไปศึกษาอย่างจริงจัง และผมมีทีมงานที่ นำเสนอให้ผมทำเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ เว็บไซต์ผมได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ checkbodyup.com ทดลองเข้าไปดูก็ได้ นะครับ ผมก็ยังเหลือ เพจที่จะเชื่อมโยง Instagram ที่จะเชื่อมโยง หรือ Line ที่จะเชื่อมโยง ทำครบวงจรอย่างนี้นะ ใครที่เป็นเจ้าของร้านหรือไม่ใช่เจ้าของร้านก็ได้ เราก็โปรโมตตัวเองบนโซเชียลมีเดียนะครับ เราจะต้องทำรายละเอียดตัวเราเองเป็นโปรไฟล์ซึ่งโชว์อยู่บน Facebook Line Instagram แต่อันนี้มันเป็นห้องย่อยๆ คือเว็บไซต์อยู่ข้างบนเป็นบ้านหลังใหญ่ของเราที่เราต้องมีนะครับ และผมจะเสนอราคาพิเศษให้ทุกคนที่ติดต่อเข้ามา เพราะผมมีทีมงานทำเว็บไซต์แบบครบวงจรเป็นแบบ professional นะครับ ใครสนใจ inbox เข้ามาคุยกับผมได้เลย วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ